ลูก กก กกหันมาสิ จะกินข้าวกับอะไร หันมาบอกสิ หันมาบอกสิ กินข้าวกับอะไร
ไม่รู้
มีเหรอเมนูนี้นะ ฮะ มีขายเหรอ มีใครทำเมนูนี้ บอกมาสิ คำว่าไม่รู้เนี่ย ตกลงกินข้าวกับอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ เหรอ ไม่ตอบแสดงว่าไม่ใช่ ฮะ มีเสียงเนี่ย จะกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับพยักคิ้ว กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้ย เป็นใบ้แล้ว หวานถูกใจขึ้นเลยเนาะ ไปสาย ไปละพุ้น อ๋อ ไปเอาน้ำนี่เอง ได้อะไรมากินเหรอ ได้น้ำเหรอมากินนะ จะเดินไปได้ยังมากิน อันนั้นอะไร
นี่ไงลูก กินไหม กินใส่กับก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ลูกได้อะไรกินวันนี้
ได้แคบหมู
จริงเหรอ นี่ไง วันนี้ได้กินสมใจแล้ว วันก่อนไม่เปิด เขาก็ให้เยอะอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่น้อยๆ นั่นน่ะ แต่แถวนี้ชอบทำก๋วยเตี๋ยวติดหวาน น้ำซุปติดหวาน แต่ร้านนี้ไม่หวานเท่าไหร่ แบบกลมกล่อม ใช่ไหมลูก
ชิมก่อน
ชิมดู เป็นไง
ใส่พริก
เบาๆ นะจ๊ะ ฉันอยู่ใต้ลมจ้ะ
ตาโตๆ ไว้
ปลิวมาหาฉันหมดเลยจ้ะ
ใส่หมดเลย
บ่เผ็ดบ่ ใส่พริกและซิมดูปะเนี่ย เป็นไง
แซ่บ
แซ่บหมดเลยเจ้าหั่น
ขอลูก อันนี้ไข่อะไร
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่หนึ่ง
ถ้าไข่สองอะ
ไข่หนึ่ง บ่แม่นไข่ บ่แม่นเลขหนึ่ง
ก็เพิ่นออกเสียงไข่หนึ่ง
ไข่นึ่ง
เออ
โอ้ยเนาะ มันติดไหม
ติด
มันโอเคไหม ฝีมือเขานะ
ทำขายเหรอ
บอ ทำกิน ไหนดูซิมันสวยไหม ดูผิวมันดิ เออ ฟองมันอยู่ตูด
ทำไมเบิร์ดขยันทำจัง
ป้านึก
หาแต่แนวมาทำ
ป้านึกทำ ป้านึกชวนทำ พอชิมดูซิจะอร่อยไหม แซ่บแน่ เข้ากันบ่
เข้ากัน
กับข้าวแม่นางมื้อนี้ ลูกไม่เบื่อเหรอ ลูกชอบเมนูเส้นเหรอ ทำไมลูกชอบเหมือนเขาเลยอ่ะ เขาส่วนมากก็ชอบเมนูเส้น ไม่ชอบเมนูข้าว เพราะเหตุใด
หมูกรอบก็ชอบ เอาทำหมูกรอบ
เหรอ ทำไมถึงชอบหมูกรอบ หมูไม่กรอบไม่ชอบเหรอ หมูกรอบมันอร่อยเหรอ
หมูกรอบมันทำยากกว่า
ที่จะกินเพราะมันทำยาก ผู้ใดพาเว้าเด้ อย่ากินเพราะมันเฮ็ดยากว่าซั่น อันง่ายๆนี่บ่กิน อันหมูหั่นโลดนี่บ่กิน หมูแดงมันอร่อยไหมนะ เพิ่นไม่ชิมหมูแดงมันเลยนะ ไปกินแต่ไข่นึ่งนะ เออ หมูแดงมันอร่อยไหม บะหมี่หมูแดงนะ เป็นไง คือสิแซ่บคักเนาะ ถูกใจเจ้าหลายเนาะ อันเปียงๆ เปียงๆ อะมันหยัง แคบหมูบ่ กับอีหยัง ฮะ
แคปชั่นไม่รู้ แคบหมูแน่นอน
หวาน อิ่มอยู่บ่
ไม่อิ่มไม่ทอดไข่กิน
นี่ไงมีไข่สองฟอง
ไข่ทรงเครื่องอร่อยมากใช่ไหม
แม่เราไปกอดไว้
กลัวใครได้กินของเพิ่นบ่ บ่ต้องหาหรอก
วันนี้ลูกเพิ่นไม่กลับบ้านเหรอ
ไปเที่ยวแล้ว สิบ่กินบ่ตอนนะหั่น ว่าสิบ่กิน คุรวยไปคุรวยมาอยู่
ซดน้ำ
แซ่บมาก
น้ำอร่อย
มันไม่หวานเหรอ
อร่อยไหม เติมน้ำก็ได้
หมดนะ โอ้ยเนาะ บ่ยกถ้วยซะ ยกซดซะ คันแซ่บหลายปานนะผู้ โอ้ย พู้นนะ แซ่บ